สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ถนนนางงามค่ะ เราจะพาทุกๆคนนะคะ มาดูขนมที่ขึ้นชื่อของจังหวัดสงขลาอย่างหนึ่งนะคะ ขนมอะไรนะคะพี่แบม
ขนมลูกโดนหรือที่รู้จักกันว่าขนมดอกโดนนั่นเองค่ะพี่สร้อยมุก
ค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะ ตามมาเลยค่ะแค่แดนตอนนี้นะคะเราก็ถึงร้านแล้วค่ะยายขายอะไรบ้างคะ
ขายดอกโดนค่ะ
ค่ะ
มีแบบธรรมดาเพิ่มไข่ อันนี้แบบเพิ่มไข่แบบนี้
ค่ะ นี่นะคะ มาดูกันเลย
อันนี้แบบเพิ่มไข่
โอ้
เห็นไหม
น่ากินมาก แล้วก็
อันนี้แบบธรรมดาไข่น้อยกว่าอันนั้น
นี่ ค่ะ อยากให้คุณยายทำให้เราดูค่ะ หนู
ได้เลยค่ะ
หนูชิ้นละกี่บาทคะ
อันนี้ชิ้นละยี่สิบค่ะ
ค่ะ
เอาแบบนี้ไหม
เอาแบบนี้อันนึงแล้วก็แบบนี้อันนึงค่ะ
จ้า
โอเค ให้คุณยายทำให้ดูเลย คุณยายมีที่มายังไงคะ
ขนมนี้มันมีมานานแล้วเกิดมาก็มีแล้ว
อืม
มีมาหลายปีแล้ว
ค่ะ
เป็นขนมโบราณ
เป็นขนม
พื้นเมืองค่ะ
ของจังหวัดสงขลาด้วยค่ะ
ค่ะ
แล้วคุณยายแบบคิดค้นสูตรขึ้นมาเองหรือว่ายังไงคะ
เมื่อก่อนนั้นแม่เขาทำทานกันในบ้านแล้วก็จำเอาไว้
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็มาดัดแปลงเรื่อยๆ
ค่ะ นี่ก็จะเป็นขนมลูกโดนของคุณยายนะนะคะ แล้วทำไมคุณยายถึงเลือกที่จะมาขายที่ถนนนางงามคะ
เป็นนะตรงนี้มันเป็นบ้านของน้องก็เลยมาขายขายตรงนี้มาแล้ว
อ๋อ ค่ะ
ตั้งแต่สาวๆกว่านี้
สาวๆอืมคุณยายยังแข็งแรงทำได้อยู่เลยนะคะเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
อยู่ว่างๆเดี๋ยวก็เผาอีก
อืม
มาขายดีกว่าจะได้คุยกับลูกค้า
ใช่คุยกับลูกค้าจะได้ไม่เหงาได้
ใช่จะได้สนุกสนุก
มีอะไรทำ ใช่แล้วก็ได้เงินด้วยอะไรแบบนี้ค่ะยายอายุเท่าไหร่แล้วคะ
อายุหกสิบหกค่ะ
หกสิบหกปีนะคะ
ค่ะ
แล้วขายขนมมากี่ปีแล้วคะ
ประมาณสามสิบปี
ค่ะ
คุณยายคะหนูขอสอบถามว่าในแป้งนี้การทำส่วนผสมอะค่ะแบบคร่าวๆมีอะไรบ้างคะ
ค่ะ มีแป้งข้าวเจ้าและก็น้ำตาลสองอย่าง
อ๋อ แล้วเวลาในการใช้อบขนมอะค่ะประมาณกี่นาทีคะ
มันสองสามนาที
อืม
โอเคค่ะอุปกรณ์นะคะมี
มีแป้ง
มะ มีแป้ง
มะพร้าวไข่น้ำตาล
มะพร้าว ไข่น้ำตาลนะคะ แล้วก็ห่อด้วยใบตองนะคะ นี่มาดูคุณยายทำค่ะ
โอเค นี่ร้านนะคะ ร้านอยู่ อันนี้เย็นนะคะ
นี่นะคะก็จะเป็นใส่ไข่สองฟองค่ะ เรามาใส่มะพร้าวกันเลยนะคะ ชิ้นใหญ่จุใจอลังการงานสร้างมากเลยค่ะ แบบโอ้โห อืม อืมอร่อยมากแบบได้รู้รสชาติไข่นะคะ แบบกินแล้วรู้สึกว่าอิ่มนะคะ หนูคิดว่าถ้ากินอันเนี้ยน่าจะอิ่มไปมื้อนึงเลยค่ะ
ใช่ค่ะพี่สร้อยมุก
อร่อยมาก
มีความเข้ากันมากเลยระหว่างแบบ
ใช่
ขนมตัวนี้กับมะพร้าว ตัดกันได้ดีค่ะ
ใช่ อย่าลืมมากินกันเยอะๆนะคะ อันนี้ราคาเพียงแค่
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท
ค่ะ ตอนนี้นะคะหลังจากที่เราชิมกันแล้วนะคะ เราก็จะมาขอบคุณคุณยายนะคะ ที่ให้เราได้สัมภาษณ์วันนี้นะคะ อยากให้คุณยายบอกพิกัดค่ะว่าร้านคุณยายเนี่ยอยู่ตรงไหน
นั่งอยู่ตรงไหน
อยู่อ่าสี่แยกถนนนางงามพัทลุง เลี้ยวขวาเข้ามาทางเข้าไปศาลเจ้าหลักเมือง
ตามมาอุดหนุนคุณยายกันเยอะๆนะคะ